สวัสดีครับ ผมชื่อ coachAdinan นะครับ ปัจจุบันทำอาชีพโค้ชด้านปลดล็อกความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ สาเหตุที่ทำอาชีพนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยก็คือหลายๆครอบครัวเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันใช่ไหมแล้วก็เลิกลากันก็เยอะ แล้วเวลาเลิกกันเนี่ยครอบครัวแตกสลายนะ โดยเฉพาะเด็กก็เกิดการเจ็บปวด แล้วก็ทุกปัญหาสังคมผมเชื่อว่ามันมาจากปัญหาครอบครัวแล้วก็พอผมได้มาแก้ปัญหาตรงเนี้ยจากหลายๆคนที่กำลังจะเลิกกันเนี่ยแล้วก็กลับมาดีกันได้ แล้วก็ทำให้พอครอบครัวมันแข็งแรงเนี่ยสถาบันอื่นในในชาติมันก็จะดีเมื่อมากขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำแล้วก็ผมหวังว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยในครอบครัวเนี่ยมีแต่ละครอบครัวเนี่ยมีคนที่มีความรู้ด้านโค้ชหรือมีคนที่มีความรู้ด้าน mindset ที่ถูกต้องนะผมว่าแต่ละครอบครัวนี่มันจะไปด้วยกันได้ยาว เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยพอเรามีความรู้ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่รุนแรงถึงขนาดต้องไปซึมเศร้าต้องไปหาหมออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะลดอาการการก็เรียกว่าฆ่าตัวตายหรือปัญหาสังคมอีกมากเลยครับ แล้วก็ตรงนี้แหละที่ทำให้ผมอยากจะมาทำแอป เพราะว่าพอมีแอปมันก็จะทำให้การสื่อสารกันระหว่างบุคคลที่จะมาโค้ชเนี่ยก็คือมันมันง่ายมากขึ้น แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเด็กทุกคนสามารถตั้งเป้าหมายผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเพราะว่าตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยผมสามารถเข้าวิศวะจุฬาได้จากเด็กบ้านนอกเนี่ยเพราะว่ามาจากการตั้งเป้าหมาย ผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าผมมีโอกาสอยากไปทุกโรงเรียนไปสอนให้เด็กตั้งเป้าหมายได้ แต่การที่จะทำให้เด็กสามารถตั้งเป้าหมายได้มันต้องง่าย เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันเนี่ยจะต้องออกแบบมาให้มันเด็กใช้ง่ายและมันสนุกนะครับ แล้วก็ในครอบครัวเนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยอยากจะมีความรู้ด้านการโค้ชเพื่อเอามาโค้ชคนในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะง่ายโดยมีเครื่องมือผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ มีทั้งการหาตัวตน มีทั้งการตั้งเป้าหมาย มีทั้งการ mindset ที่ถูกต้องรวบรวมอยู่ในเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นแอปสามัญประจำบ้านที่ทุกครอบครัวต้องมี แล้วผมเชื่อว่าถ้าสังคมเนี่ยได้ได้ปรับปรุงตั้งแต่ในครอบครัวหรือในแต่ละคนเนี่ยโดยที่แต่ละคนมีเป้าหมาย แต่ละคนรู้จักตัวเองดี แล้วก็แต่ละใช้ชีวิตอย่างแบบ ไม่มีปมในอดีตได้ถูกเคลียร์ไว้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยก็จะใช้ชีวิตได้เต็มศักยภาพ แล้วก็ครอบครัวก็จะอบอุ่นและมีความสุข แล้วก็ชาติก็จะพัฒนามากครับ แล้วหวังว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะมาโหลดแอปตัวนี้เร็วๆนี้ผมกำลังทำนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ รักและห่วงใย coachAdinan ครับ